สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Class A นะครับ รายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลา หนึ่ง นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษกับเรื่อง Noun clause ครับผม คือพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอข้อสอบประเภท clause มาครับแต่ที่ผมลำบากก็คือผมไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าประโยคไหนเนี่ยเป็น clause ประเภทใด และ noun clause คืออะไร และผมจะแยกมันออกมาจาก clause ทั่วไปได้ยังไงฮะ คุณครูมาปรางครับ ช่วยมาขยายความตรงนี้ให้ผมฟังหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชาว Block A คุณครูมะปางจากติวเตอร์เกรด A ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเทคนิคการเขียน clause ในรูปแบบของ noun clause เพื่อเพิ่มคะแนน writing ให้ได้สูงขึ้นนะคะ noun clause เนี่ยก็คืออนุประโยคหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคหลัก ลักษณะการใช้มีดังนี้ หนึ่ง. ประโยค noun clause ที่สร้างจากประโยคบอกเล่าจะใช้ that นำหน้า เช่น Her husband believes that she is a great housewife. สามีของหล่อนเนี่ยเชื่อว่าหล่อนเป็นแม่บ้านที่ดีมากๆ สอง. Noun clause ที่สร้างจากคำถามประเภท yes no question จะขึ้นต้นด้วย whether เช่น Sir, I would like to know whether you prefer coffee or tea. คุณคะดิฉันอยากทราบว่าคุณชอบชาหรือกาแฟมากกว่ากันคะ และ สาม noun clause ที่สร้างจากคำถามต้องการคำตอบหรือข้อมูลด้วย ดับเบิลยู เอช question เช่น I know who she went out with last night. ฉันรู้ว่าเธอไปกับใครเมื่อคืนนี้ค่ะ
โอ้โห ที่แท้ noun clause เนี่ยก็คืออนุประโยคนี่เอง เข้าใจได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีการใช้เนี่ยก็ยังเหมือนตอนที่เราใช้คำนามเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนนะฮะจากคำคำเดียวเป็นกลุ่มคำหรือเป็นอนุประโยคเท่านั้น ชั่วโมงนี้นะครับเราก็ได้ตอบโจทย์กันมาแล้ว เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะกลับมาตอบโจทย์กันเรื่องอะไรอีก ติดตามชมได้ใน Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ